สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เตี๋ยวเรือต่อชามสาขาบ้านฉางนะจ๊ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเยือนร้านนี้ สไตล์การแต่งร้านก็เป็นแบบมินิมอล <laughs> เรียกถูกหรือเปล่า จัดร้านได้แบบน่ารักมากแล้วลงตัวมากๆ ดูไม่อึดอัดเลย เรามาดูเมนูของร้านกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อ่านเอาเองเด้อ แปลกใจทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องอยู่คู่กับขนมถ้วย ช่วยบอกหน่อย แคบหมูด้วยเออ นี่เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดจัดจ้านประมาณนี้ ถูกต้องจ้า โมไปโมมาก็มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือของเราเป็นลูกชิ้นหมูสดนะคะ น่าทานมากๆเลยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ รสชาติแบบกลางๆนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ปรุงเอานะจ๊ะ นี่เริ่มปรุงแล้ว อันนี้ไม่ได้มักเผ็ดหรอกค่ะ ปรุงให้ได้รสชาติเฉยๆ <laughs> เผ็ดไม่ไหว ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ทันกินนะคะ ลูกชิ้นก็มาเสิร์ฟ เป็นลูกชิ้นต่อไม้ค่ะ น้ำจิ้มก็ประมาณน้ำจิ้มหวานๆเผ็ดๆนิดๆค่ะ อร่อยลงตัว เป็นไงคะร่องรอยอารยะเหมือนเดิม ก็กินอิ่มท้องสบายใจ ลืมบอกไปว่าร้านนี้เขานั่งแอร์นะคะ ไปแบบสวยๆกลับบ้าน